บ้านตุ๊กตาไอดาริสวัสดีค่ะ สวัสดีกับป้านุชนะคะ แล้วก็งาน custom ซ่อมส่วนเสริม Sylvanian ค่ะ วันนี้เป็นบ้านของมี ภัทรพร มีอ้อมไหมป้านุชไปจำว่าเป็นน้องอ้อมตลอดเลยนะคะ ไม่แน่ใจถ้าผิดพลาดขออภัยด้วยค่ะ นี่ค่ะมาด้วยกันสองหลังนะคะ หลังหนึ่งคือเสียงไม่ติด อีกหลังคือไม่มีเสียงนะคะ หลังนี้ก็คือสภาพมาคือแบบว่า รุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่เราต้องแงะฝาหลังอะค่ะ ขออภัยด้วยจริงๆที่ป้านุชทำให้น้องมีรอยนิดนึง เดี๋ยวจะพยายามขัดให้นะคะ พลาดจริงๆ เพราะว่างัดยากมาก แล้วก็ มีบอกว่าหนูงัดไม่ออกจริงๆค่ะ ทีนี้ตอนที่ป้านุชลงน้ำยาไปอะค่ะ มันลื่น มันลื่นน้ำยานะคะ ก็เลยสร้างรอยแผลให้น้องไปนิดนึง เป็นรอยตื้นๆนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันมองเห็นนะนะ ขออภัยด้วยจริงๆค่ะ เดี๋ยวป้านุชจะพยายามขัดนะคะ เอาไข่ปลาวาฬแล้วก็ขัดให้ ถ้าไม่ออกยังไงก็ขออภัยด้วย อ่า หยอด ค่อยๆหยอดน้ำยานะคะ แล้วก็ค่อยๆแคะไป ชิ้นนี้คือลงกาวฉ่ำมาก แล้วก็แข็งมาก มองผิวเผินเนี่ย ไม่รู้เลยนะคะว่าน้องเป็นงานที่มีเสียง เพราะว่าไม่มีอะไรบอกทั้งสิ้น มีแค่น้ำหนัก ที่อาจจะหนักกว่ารุ่นที่ไม่มีเสียง แต่ป้านุชมีแบบเนี้ย <laughs> อยู่หลายหลังเหมือนกัน ไม่เคยรู้เลยนะคะ <laughs> ว่ามันมีเสียงด้วย แล้วก็วิธีการที่จะแกะถ่านใส่ถ่านเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบว่ายากมาก ก็เลยทำให้น้องๆอาจจะ ถ่านค้างอยู่ข้างใน มีอาการถ่านบวมถ่านเยิ้มได้นะคะ อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ แต่ว่า ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ด้านหลังก็คือป้านุชยังไม่ได้ปิดให้นะคะ ปิดสกอตเทปไว้ ทีนี้จะแกะง่ายกว่าชิ้นแรกนะคะ แต่เสียงเหมือนกันเลย แบบเดียวกันเลย เพลงไพเราะเหมือนกันเลยค่ะ ตรงนี้ตัวกดตรงนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ สายก็ไม่ได้หลวมอะไร แต่เหมือนว่าวงจรเขาเนี่ย เวลารับเสียงอะค่ะ ต้องค่อยๆกดแล้วก็ปล่อยดู เดี๋ยวป้านุชลองให้ดูอีกครั้งนะคะ เนี่ยค่ะ กดตอนแรก เอ้ย เห็นไหมคะ เหมือนเขาดีเลย์ เออ ความ ความดีเลย์ของเขาอะค่ะ จะไม่เหมือนเครื่องนี้ เครื่องนี้คือกดปุ๊บ แล้วแผงวงจรก็คือส่งงาน ส่ง คำสั่ง เออ เราเรียกว่าคำสั่งเนาะ ส่งคำสั่งจากสวิตช์ตรงนี้ว่า เอ้ย มีการทัชแล้วนะ ก็ส่งไปไปที่ลำโพงให้เกิดเสียง แหล่งกระจายเสียง แต่อันนี้เหมือนเขาเกิดการดีเลย์นิดนึง อย่าไปกดซ้ำนะคะ เดี๋ยวมันจะได้เพลงเบิ้ล ก็เนี่ยค่ะ กดแล้วปล่อยไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะจะไพเราะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องนี้ แต่เครื่องนี้นี่ก็คือกดปั๊บติดปุ๊บ อ่า โอเค เรียบร้อยค่ะ น้องพร้อมกลับบ้านแล้วนะคะ อันนี้คือเสียงไม่ติด อันนี้คือไม่มีเสียงใช่ไหม พร้อมกลับบ้านทั้งสองเครื่องแล้วนะคะ แข่งกันส่งเสียงอันไพเราะใหญ่เลย <laughs> โอเค เรียบร้อยค่ะ เด็กๆพร้อมกลับบ้านแล้ว ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่ไว้วางใจ ให้มนุษย์ชุบชีวิตเขาขึ้นมาให้มีชีวิตอีกครั้ง มีเสียงเพลงที่ไพเราะอีกครั้งนะคะ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่ติดตาม ขอให้มีความสุขและสนุกกับทุกสิ่งที่ทำค่ะ สวัสดีค่ะ